ผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถกู้ภัยแล้วยังจอดลงมาท้าทายด้วยนะครับ
อะไรของมึง ใช่คืออะไรอ่ะ
ใครวะ เราทำอะไรวะ
ไม่รู้
พ่อเขาเป็นอะไรอ่ะ พ่อแล้วเขาคือ พ่ออย่าเพิ่งพ่อลง
อะไรวะ
ไม่ลง อะไรวะจะไปทำอะไรเขาอ่ะ
ไม่รู้
ในคลิปเราจะเห็นว่ารถกู้ภัยเนี่ยขับเลนขวานะฮะก็ขับมา ปกตินะครับผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์แซงซ้ายแล้วมาปาดหน้านะฮะ แล้วก็เบรกเป็นระยะนะฮะ คล้ายกับ จะต้องการให้กู้ภัยเนี่ยชนท้ายหรือเปล่า สุดท้ายจอดกลางทางแบบนี้นะฮะแล้วมาทุบฝากระโปรงรถเขา คือทุบจนแบบฝากระโปรงหน้านี่ยุบเลยฮะ คนที่อยู่ในรถจะได้ยินเสียงคุยกันนะครับว่าเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาทำแบบนี้ทำไมนะฮะ คือแสดงว่าคนที่รถเขาก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้รอยบุบนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น 2 ทุ่มของเมื่อวานนี้ นี่ปาดมาแซงซ้ายปาดขวาแล้วเบรกจึ๊กจึ๊ก อุ๊ยหยุด นี่ถ้าเบรกไม่ทันก็ชนกันนะ
อืมนะคะ
โอ้ทุบ ล่าสุดเราไปคุยกับผู้เสียหายนะฮะก็คือคุณสุทธิรัตน์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของทางป่อเต็กตึงนะฮะ นี่ก็พาไปดูรอยบุบที่ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ คันที่ประสบเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะ โดยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยขับรถไปเติมออกซิเจนที่ตลาดบางใหญ่นะฮะเพื่อเตรียมไปรับผู้ป่วยมาถึงช่วงประตูน้ำพญาบรรลือในพื้นที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับเห็นรถจักรยานยนต์ในกระจกข้างด้านขวา พยายามขี่แซงแต่แซงไม่ได้ จนกระทั่งรถคันหน้าเบรกรถกู้ภัยก็ต้องเบรก ผู้ชายคนนี้ก็ขี่แซงซ้ายนะฮะแล้วปาดหน้ามาแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ โดยตะโกนเนี่ยใจความประมาณว่าให้ชนเลย เอาบอกมึงชนกูมึงชนกูเลยอย่างเงี้ยนะฮะยืนยันว่าระหว่างทางเขาไม่ได้ชนนะครับก็เลยไม่ได้ลงจากรถด้วยตอนนั้นเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องในบานปลายส่วนผู้ก่อเหตุหลังจากโวยวายทุบรถเสร็จแล้วก็ขี่รถหนีไป
ค่ะ
อะไรวะ แล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุอ่ะเขาก็พอดีผมชะลอรถพอรถคันหน้าเบรกเขาก็แซงเข้ามาปาดหน้าตามในคลิปเลยครับ
เขามาทุบรถเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เขามาทุบเขาพูดอะไรมั้ง
ตะโกนถ้าฟังไม่ผิดเหมือนว่ามึงชนกูมึงชนกูมึงชนกูกูบอกให้มึงชนกู เขาท้าทายให้ชนเขาบอกกูบอกให้มึงชน
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลงมาทำอะไรครับผมแฟนห้ามไว้
ก็แต่ว่าเขาก็ไปแจ้งความนะฮะที่สภ.บางบัวทองนะครับเพื่อให้ตำรวจติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีนะครับเพราะว่ารถเขาก็เสียหายนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งของผู้เสียหายก็กำลังไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากทางเทศบาลด้วยนะครับ เพื่อจะมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่ได้ชนผู้ชายคนนี้จริงๆที่บอกชนกูชนกูเนี่ยเขาไม่ได้ชนจริงๆนะฮะ
อืม
หรือถ้าเกิดชนจริงๆก็จอดเรียกคุยกันดีๆก็ได้
ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทองแล้วนะครับ
อืม